ม้าเสพนาง บันทึกอาถรรพ์จากตำนานต้องห้ามแห่งล้านนา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรางขลังหลอกหลอน เคยมีคำกล่าวไว้ว่าในบรรดาอารมณ์ทั้งมวลของมนุษย์ ไม่มีอะไรที่ทรงพลัง ดิบเถื่อน และอันตรายเท่ากับความปรารถนา ความปรารถนาที่อยากจะได้ อยากจะครอบครอง พลังของมันรุนแรงพอที่จะสร้างสรรค์สิ่งสวยงาม หรือสามารถทำลายทุกสิ่งให้พินาศย่อยยับและพลังนั้นมันก็ไม่ได้จบลงไปพร้อมกับความตาย คืนนี้เราจะเดินทางย้อนอดีตกลับไปยังดินแดนที่อบอวลไปด้วยมนต์ขลังและอาถรรพ์ อาณาจักรล้านนาโบราณ สถานที่ซึ่งวิชาไสยเวทไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่า แต่เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต และเราจะมาพูดถึงเครื่องรางชิ้นหนึ่ง ที่ถือกำเนิดขึ้นจากโศกนาฏกรรม และความตาย เครื่องรางที่ชื่อของมันเพียงแค่เอ่ยออกมาเบาๆ ก็ทำให้รู้สึกถึงความขลังและความน่าสะพรึง ไปพร้อมกับการจินตนาการภาพไปต่างๆ นานาเมื่อได้ยิน ยันต์ม้าเสพนาง หรือในอีกชื่อหนึ่งที่คนในแวดวงไสยเวทล้านนาเรียกขานกันว่า อิ่มม้า คำว่าอิ่นสำหรับศาสตร์ล้านนาแล้ว ถือเป็นสุดยอดเครื่องรางมหาเสน่ห์ที่มักมีลักษณะเป็นรูปชายหญิงกำลังกอดรัดรักใคร่กัน สื่อถึงความรักความผูกพัน แต่สำหรับอิ่มม้ามันคืออิ่นในรูปแบบที่พิสดารและรุนแรงยิ่งกว่านั้น หลายท่านคงเคยได้ยินชื่อนี้ ในฐานะสุดยอดเครื่องรางสายมหาเสน่ห์ที่ให้ผลรุนแรงและรวดเร็ว มันคือตำนานที่ถูกบันทึกและเล่าขานต่อกันมาจากข้อมูลที่สืบค้นได้ พบว่ายันต์ม้าเสพนางนี้ สันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลมาจากศาสตร์ของชาวไทยใหญ่หรือพม่า และจัดเป็นหนึ่งในสี่สุดยอดเครื่องรางมหาเสน่ห์แห่งล้านนาที่เรียกกันว่าสี่นาง อันประกอบไปด้วย ม้าเสพนาง วัวเสพนาง หนูกินน้ำนมแมว และวัวกินน้ำนมเสือ ซึ่งแต่ละอย่างล้วนมีนัยยะที่สื่อถึงความเป็นไปไม่ได้ แต่ก็เกิดขึ้นได้ด้วยแรงอาถรรพ์ แต่ในบรรดาทั้งสี่อย่าง ม้าเสพนาง หรืออิ่นม้า กลับถูกยกให้เป็นตำนานที่ทั้งวาบหวามและน่าสลดใจที่สุด เรื่องราวของอาถรรพ์นี้ต้องย้อนกลับไปในยุคสมัยที่ยังปกครองกันด้วยระบบเจ้าขุนมูลนาย ณ คุ้มแห่งหนึ่งทางตอนเหนือ มีพ่อเลี้ยงหรือขุนนางผู้มั่งคั่ง เขามีลูกสาวที่งดงามอยู่คนหนึ่ง ความงามของนางเป็นที่เลื่องลือไปทั่วแคว้น แต่นางเป็นคนเงียบขรึม ทุกวันลูกสาวจะใช้เวลาส่วนใหญ่ของเธออยู่กับม้าของผู้เป็นพ่อ นางจะดูแลมันอย่างดีที่สุด วันเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความเมตตา ได้ค่อยๆ แปรเปลี่ยนไปกลายเป็นบางสิ่งที่ลึกซึ้งและซับซ้อนเกินกว่าที่ใครจะคาดถึง ตำนานที่ถูกบันทึกไว้ในหลายที่เล่าตรงกันว่า หญิงสาวได้มอบกายและใจให้กับอาชาหนุ่มที่เธอรัก ความสัมพันธ์ต้องห้ามระหว่างคนและสัตว์ได้เริ่มต้น เมื่อผู้เป็นพ่อรู้เรื่อง หัวใจเขาแทบจะสลาย ด้วยความอัปยศและความโกรธแค้น เขาจึงฆ่าม้าหนุ่มตัวนั้นทำให้หัวใจของหญิงสาวแตกสลาย เมื่อเห็นอาชาหนุ่มที่ตนรัก แม้จะไม่ใช่มนุษย์ต้องตาย นางใช้กริชปักเข้าที่หัวใจของตนเอง และสิ้นใจตายอยู่บนร่างอาชาที่ไร้วิญญาณ สองชีวิตที่ตายตกไปพร้อมกันด้วยแรงรัก แรงแค้น และแรงปรารถนาที่ไม่สมหวัง ณสถานที่แห่งนั้นจึงเกิดเป็นพลังงานอาถรรพ์ที่รุนแรง วิญญาณของทั้งสองยังคงผูกพัน วนเวียนเสพสมกันอยู่ในภพที่ไม่ปรากฏตำนานตอนนี้เองครับ คือจุดกำเนิดของอาคม เรื่องราวได้ไปเข้าหูอาจารย์จอมขมังเวทในยุคนั้น ท่านสัมผัสได้ถึงแรงครูที่มหาศาล พลังของพรายที่เกิดจากการตายผิดธรรมชาติพร้อมกันสองดวงจิตที่ผูกกันด้วยตัณหา ท่านจึงได้ประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์และลี้ลับ ณสถานที่ที่ทั้งสองตาย เพื่ออัญเชิญดวงวิญญาณของม้าและหญิงสาว มาสถิตอยู่ในวัตถุอาถรรพ์และได้สร้างเครื่องรางที่เรียกว่ายันอิ่นม้า หรือยันม้าเสพนางขึ้นเป็นครั้งแรก โดยจารึกภาพของม้าที่กำลังเสพสังวาสกับหญิงสาว มันคือการจารึกภาพเหตุการณ์แห่งแรงปรารถนา เพื่อกักเก็บและผนึกพลังงานนั้นไว้ แล้วปลุกเสกด้วยคาถาหัวใจม้าเสพนาง เพื่อให้อานุภาพของมันสำแดงออกมาสู่ผู้ที่ได้ครอบครอง นี่คือที่มาของไสยคุณที่เล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ อานุภาพขลังเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์อย่างรุนแรง ใครเห็นก็รัก ใครเห็นก็หลง ใช้ในการเจรจาค้าขาย เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือแม้แต่ดึงดูดใจเพศตรงข้าม แต่ในเมื่อเหรียญยังมีสองด้าน อีกด้านหนึ่ง เมื่อสืบค้นลึกลงไปในแวดวงผู้ศึกษาศาสตร์ล้านนาอย่างจริงจัง พวกเขาได้ให้ความหมายเชิงปรัชญาหรือปริศนาธรรมที่ซ่อนอยู่ในยันม้าเสพนางไว้อย่างน่าสนใจมากครับ ในอีกมิติหนึ่ง ม้าไม่ใช่สัตว์แต่คือสัญลักษณ์แทนจิตของมนุษย์ จิตที่คึกคะนอง ทรงพลัง และยากที่จะควบคุม ส่วนนางหรือสตรีคือสัญลักษณ์แทนกิเลสและโลกิยะ สิ่งยั่วยวนทั้งหลายในโลก ดังนั้น ภาพของม้าเสพนางจึงเป็นการตีความในเชิงธรรมะว่าการที่จิตได้เรียนรู้และเท่าทันในกิเลส การใช้สติควบคุมจิตที่พยศให้อยู่ร่วมกับกิเลสได้ โดยที่ไม่ลุ่มหลงมัวเมา จนสามารถก้าวข้ามมันไปได้ในที่สุด มันจึงกลายเป็นว่าเครื่องรางที่ดูเหมือนจะส่งเสริมด้านกามารมณ์อย่างสุดขั้ว กลับมีความหมายในทางธรรมที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ จากตำนานเล่าขานมาสู่ของจริงที่มีอยู่ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังในอดีตที่สร้างยันต์ม้าเสพนางจนเป็นที่ยอมรับและโด่งดังที่สุดท่านหนึ่งก็คือ หลวงพ่อครูบาวังพรหมเสโนแห่งวัดบ้านเด่นจังหวัดตาก ท่านเป็นพระเกจิผู้เชี่ยวชาญวิชาล้านนาโบราณ และอิ่นม้าของท่านก็เป็นที่ต้องการของลูกศิษย์ลูกหาอย่างมาก เพราะเชื่อในพุทธคุณที่เข้มขลัง นี่จึงไม่ใช่แค่เรื่องเล่าลอยๆ แต่มันคือวิชาที่ถูกสืบทอด มีครูบาอาจารย์ มีผู้สร้างและมีผู้ใช้งานจริง และนี่คือจุดที่น่าขนลุกที่สุดครับ ไม่ว่าคุณจะเชื่อในด้านของไสยศาสตร์ หรือด้านของปรัชญา แกนกลางของมันคือสิ่งเดียวกัน นั่นคือพลังแห่งความปรารถนา ผู้ที่บูชาเพื่อหวังผลทางเสน่ห์ก็คือการหยิบยืมเอาแรงปรารถนาของสองวิญญาณที่ถูกจองจำมาใช้ และต้องยอมรับความเสี่ยงหากใช้ในทางที่ผิดศีลธรรม ว่ากันว่าอาถรรพ์ของมันจะย้อนกลับเข้าตัวอย่างรุนแรง เพราะมันคือการไปตอกย้ำโศกนาฏกรรมเดิมๆของพวกเขา ส่วนผู้ที่มองเป็นปริศนาธรรมก็ต้องต่อสู้กับม้าหรือจิตในใจของตนเองอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ถ้าจะใช้ต้องใช้อย่างไร ใช่แล้วครับ เราจะมาพูดถึงวิธีใช้ยันต์ม้าเสพนาง แต่ผมต้องขอย้ำเตือนท่านผู้ฟังไว้ตรงนี้ก่อน ว่าสิ่งที่ท่านจะได้ยินต่อไปนี้ ไม่ใช่การชี้แนะหรือส่งเสริม แต่มันคือการนำเสนอข้อมูลที่ถูกรวบรวมมาจากตำรา จากคำบอกเล่าของครูบาอาจารย์ และจากประสบการณ์ของผู้ที่เคยได้ครอบครองมันจริง ๆ เพื่อให้เราได้เข้าใจในกลไกการทำงานของศาสตร์อาถรรพ์แขนงนี้ เพราะการจะควบคุมพลังที่ไม่ได้มาจากสวงสวรรค์ คุณต้องเข้าใจกฎของมันเสียก่อน เอาละครับ ถ้าคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลย ตามข้อมูลที่รวบรวมมา การใช้งานยันต์ม้าเสพนางนั้น มีขั้นตอนและรายละเอียดที่ลึกซึ้งกว่าการแค่พกติดตัว มันคือการสร้างพันธสัญญากับดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ภายใน ขั้นแรก การรับเข้าบ้าน หรือการเชิญครู เมื่อคุณได้รับยันต์ม้าเสพนางมาครั้งแรก คุณจะนำเข้าบ้านเฉยๆไม่ได้ คุณต้องทำพิธี บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเสียก่อน โดยการจุดธูป 16 ดอกกลางแจ้ง บอกกล่าวว่าเราได้นำครูม้าเสพนางเข้ามาอยู่ด้วย เพื่อช่วยเหลือในด้านเมตตามหานิยม การทำมาหากินไม่ได้นำพาสิ่งไม่ดีเข้ามา จากนั้นเมื่อนำเข้ามาในบ้าน คุณต้องหาที่วางที่เหมาะสม โดยหลักแล้ว เครื่องรางสายล่าง หรือสายพรายจะไม่สามารถวางไว้บนหิ้งพระ หรือสูงกว่าพระพุทธรูปโดยเด็ดขาด ควรวางไว้ในที่ต่ำกว่า บนพาน หรือผ้ารองที่สะอาด และสิ่งที่สำคัญที่สุดในขั้นตอนนี้คือ การเปิดตัว คุณต้องบอกกล่าวกับดวงวิญญาณในยันต์บอกชื่อนามสกุลของคุณ แล้วบอกความปรารถนาของคุณไปตรงๆ ว่าต้องการให้ช่วยเรื่องอะไร นี่คือการทำความรู้จักกันครั้งแรก ขั้นที่ 2 คาถาบูชาและการปลุกเสกประจำวัน ยันต์ม้าเสพนาง ไม่ใช่เครื่องรางที่จะแขวนแล้วจบ มันเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่ต้องได้รับการปลุกหรือกระตุ้นพลังงานอยู่เสมอ ซึ่งจะทำผ่านคาถาหัวใจของยันต์คาถาที่ใช้กันแพร่หลายที่สุด ซึ่งสืบทอดมาจากสายครูบาอาจารย์ล้านนา มีอยู่ว่า โอมอิติลิงคะ มะอะอุนะมะพะทะ กามะตัณหา ภวะตัณหา วิภวะตัณหา ผมไม่ขอท่องต่อนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดสิ่งที่ไม่คาดฝัน แต่บทสวดบทนี้จะลงท้ายด้วยโอมสวาโหมติด ท่องคาถานี้ 3 5 หรือ 9 จบ แล้วแต่ความสะดวก ว่ากันว่าขณะท่อง ให้เพ่งสมาธิไปที่รูปยันต์นึกถึงภาพของม้าและสตรี และนึกถึงใบหน้าของคนที่เราต้องการให้เขามีเมตตาต่อเรา หรือเป้าหมายที่เราต้องการ ขั้นที่ 3 การเลี้ยงดูหรือการถวายเครื่องเซ่น นี่คือส่วนที่สำคัญและลี้ลับที่สุดครับ พลังงานของพรายที่สถิตอยู่จำเป็นต้องมีอาหารเพื่อหล่อเลี้ยง เพื่อให้พวกเขามีพลังที่จะไปช่วยเหลือผู้บูชาได้ การเซ่นไหว้มักจะทำในวันโกนหรือวันพระ เครื่องเซ่นที่นิยมกันจากข้อมูลหลายแหล่งระบุตรงกันว่า คือของที่มีกลิ่นคาว แต่ไม่ใช่ของที่ปรุงสุกจนเกินไป เช่นเนื้อดิบ ลาบเลือด หรือบางครั้งก็เป็นของหวาน และที่ขาดไม่ได้เลยคือเหล้าขาว1เป๊กเล็กๆ ขณะที่ถวายให้จุดธูป1ดอก แล้วบอกกล่าวว่า พ่อพราย แม่พราย วันนี้ลูกได้นำของมาเซ่นไหว้ กินให้อิ่มหนำสำราญ แล้วจงไปช่วยลูกให้สำเร็จในเรื่องจุดๆๆด้วยเถิดทิ้งไว้สักพักแล้วจึงลาเครื่องเซ่นหนัง ขั้นที่ 4 วิธีใช้แบบเจาะจง นอกจากการพกติดตัวเพื่อเสริมเสน่ห์โดยรวมแล้ว มันยังมีวิธีใช้แบบชี้เป้าด้วย วิธีที่นิยมกันคือ การเขียนชื่อนามสกุล และวันเดือนปีเกิดของคนที่ต้องการ ลงบนกระดาษเล็กๆ แล้วสอดหรือวางทับไว้ใต้เครื่องรางในตอนกลางคืน แล้วสวดคาถากำกับเป็นการสั่งให้พลายไปทำงาน ให้ไปดลใจคนคนนั้นให้คิดถึงเรา ให้เมตตาเรา ในบางตำราที่ลึกลงไปอีก จะมีการใช้น้ำมันพราย หรือสีผึ้งที่ปลุกเสกด้วยอาคมม้าเสพนาง นำมาเจิมที่เครื่องราง แล้วแตะที่ตัวเองก่อนไปพบเจอเป้าหมาย เพื่อเพิ่มแรงดึงดูดให้รุนแรงยิ่งขึ้น ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ แค่ท่องคาถา เซ่นไหว้ แล้วก็ได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่นี่คือส่วนที่อันตรายที่สุด เพราะมันคือกฎและข้อห้ามที่ถ้าหากคุณละเมิด มันไม่ใช่แค่พลังจะเสื่อม แต่มันจะย้อนกลับมาทำลายตัวคุณเอง กฎเหล็กข้อที่ 1 และสำคัญที่สุดคือ ห้ามผิดศีลข้อ 3 โดยเจตนา คุณจะใช้ยันนี้ไปทำให้คนรักกัน หรือให้คนที่ยังไม่มีเจ้าของมาสนใจคุณ นั่นเป็นสิ่งที่วิชาอนุญาต แต่เมื่อใดก็ตาม ที่คุณใช้มันเพื่อไปแย่งชิงคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว ไปทำลายครอบครัวของคนอื่น เมื่อนั้นคุณกำลังละเมิดกฎที่ร้ายแรงที่สุดว่ากันว่า อาถรรพ์ของพรายจะพลิกกลับด้าน จากเสน่หาจะกลายเป็นความวิบัติชีวิตของผู้ใช้จะดิ่งลงทำอะไรก็ไม่ขึ้น คู่รักที่ได้มาก็จะกลายเป็นศัตรู และอาจจะต้องพบเจอกับจุดจบที่เลวร้าย เพราะมันคือการไปตอกย้ำโศกนาฏกรรมของดวงวิญญาณเดิม คือการแย่งชิงและความตาย ข้อห้ามข้อที่ 2 ห้ามด่าทอหรือประมาทครูเมื่อไม่ได้ผลดั่งใจ ห้ามด่าว่าเครื่องรางหรือดวงวิญญาณโดยเด็ดขาด เพราะนี่คือการไม่ให้เกียรติครู พลังจะเสื่อมถอยทันที และพวกเขาจะไม่ช่วยเหลือคุณอีกต่อไป ข้อห้ามข้อที่ 3 ห้ามลอดราวตากผ้าหรือของสกปรก เช่นเดียวกับเครื่องรางทั่วไป มีความเชื่อว่าการลอดใต้สิ่งของสกปรก จะทำให้พลังเสื่อมลง การครอบครองยันต์ม้าเสพนาง จึงไม่ใช่การมีของวิเศษ แต่มันคือการทำสัญญากับบางสิ่งที่มองไม่เห็น คุณดูแลเขา เขาก็ดูแลคุณ คุณทำตามกฎ คุณก็ได้ในสิ่งที่หวัง แต่เมื่อใดที่คุณผิดสัญญา คุณก็ต้องเตรียมใจรับบทลงโทษ มันคือพลังที่เหมือนดาบสองคม ที่มอบทั้งคุณและโทษได้อย่างมหาศาล ดังนั้นก่อนจะคิดไขว่คว้าพลังนี้มาครอบครอง ลองถามใจตัวเองดูอีกครั้ง คุณปรารถนาในสิ่งนั้นมากพอที่จะยอมรับความเสี่ยงทั้งหมดนี้แล้วหรือยัง เพราะเมื่อใดที่คุณเริ่มท่องคาถาบทแรก และถวายเครื่องเซ่นครั้งแรก สัญญาก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และมันจะติดตามคุณไปจนกว่าจะหาไม่ สำหรับคืนนี้เราได้เรียนรู้ถึงกลไกและกฎเกณฑ์ของศาสตร์อาถรรพ์แขนงนี้แล้ว หวังว่าจะเป็นวิทยาทานและเครื่องเตือนใจให้กับทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังช่องรางขลังหลอกหลอนครับ หากใครมีความคิดเห็นหรือประสบการณ์ส่วนตัว คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้เสมอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้อย่าลืมสวดมนต์ก่อนนอน ราตรีสวัสดิ์ครับผม
สุปทังขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทังขินังปทัง